สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวว่ามาแล้วหมายกระซ้ามาพบกับพระวาในช่อง Pajanina ของพระเอกเหมือน หันหานี่เด้หันหาแสงจ้ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว อุ้ย ทุกคน เพราะว่าไม่ได้มาหานานเนาะคายากหลายอย่างจ้ะ ก็เลย ถือโอกาสมาทักทายจ้ะให้ดูอยู่หน้าบ้านจ้ะให้ดูคุณชายนั่ง ทำงานนั่งเฝ้าผัวทำงานได้เนี่ยฉัน ไม่ใช่ธรรมดานะ ดู สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร
แยกต้นฝ้าย
วาสนาต้นวาสนามันมีลูกทุกคน คุณชายก็เลยจะแยกไปใส่กระถางน้อยจ้ะ ดูนั่งดู วันนี้โคราชฝนยังไม่ตกจ้ะมันติดกันหรือเปล่าคุณมันจะตายไหมนะ หรือว่ามันเกิดมาจากต้นใหม่ ไหนดูซิ
กำลัง
มันงอกจากต้นนั้นน่ะคุณถ้าคุณดึงออกมันก็ตาย
ไม่ตาย
ใช่ไหมน่ะ นี่
Search Google
เซิร์ชว่า
เห็นไหมแยกวาสนาเก้าชั้นนะ
นี่มันมีคู่จ้ะทุกคนสองต้น
หักได้เลยไหม
ฮะ I don't know ทุกคนช่วยหน่อย ไม่นะ ทุกคนมันแยกได้ไหมถ้าเด็ดออกมามันก็ตายทุกวัน
อะไรตาย
ต้นมันเนี่ย
ไม่ตายหรอกมั้งมัน
อย่าว่ามั้ง
ว่าต้นวาสนายังตัดเป็นท่อนๆเลย
ใช่ไหมน่ะ ตอนซื้อมาเล็กๆมันสวยมากเลยนะทุกคนตอนนี้มันก็ยังสวยอยู่แต่ว่าต้องเด็ดใบนั่งสามปีแล้วซื้อมาตั้งแต่แพรวามาอยู่ใหม่ๆจนทุกวันนี้จะหนีไปเลยจ้ะ
สามปีแล้วมั้ง
เอาต้นไม้ไปด้วยเลยไหม ฮะเธอ เข้าต้นไม้ไปด้วยได้ไหม ฮะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ของรักของข้า
ของรักของเจ้าคืออะไร
ต้นไม้
แสดงว่าเมียไปได้
นะ
เมียไปได้ต้นไม้ห้ามไป ล่ะ
ว้า
พูดดีๆนะ
ไปด้วยกันนี่แหละ
เอาต้นไม้ไปด้วย ไม่ ไปน
เสือนะมือไม่เปื้อนนะ
ไม่ว่าง
ว่าน้อย
นี่อุปกรณ์ เฮ้ยมันมีตัวอะไรด้วยเนี่ย หนอนเหรออ๋อไม่ใช่นึกว่าหนอนน้อย รากมันสวยนะเนี่ย สมพระว่ากำลังออกดอกกันจ้ะทุกคน นี่
นกกระเรียนปีกหายไปแล้ววะ
หักเด็กน้อยมาก็เล่นนะโอ้ย <coughs> เด็กน้อยมาก็เล่นจ้ะ ทุกคนว่ามันเอาออกแล้วมันจะตายไหม
มีใครรู้บ้าง
มีใครรู้ไหม อืมกล้วยไม้มันก็ออกดอกเด้องามเลยเด้อนั่นเด้อ อันนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีจ้ะ อู้ฟ้าสวยๆใสๆวันนี้
ดอกบัวก็ออก ดอกบัวก็ออก
ดอกบัวก็มีนุ่นสีขาว นี่สีม่วง อัปเดตสวนจ้ะทั้งนุ่นจิลกนิดนึงจ้ะ อันนั้นว่านสี่ทิศ
ฟ้าขึ้นสูงเลย
อืม อืม นี่ นี่
เออขึ้นมางี้ก็สวยดีว่ะ
เดี๋ยวพ่อจะเอาขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไม
เอาแล้วจะถามเฉยๆ แล้วก็เอาดินโบกเหรอ
อืม
อืม สวัสดีค่ะมาเห็นหน้าแพรวาไม่ต้องดูคุณชายละ อยู่อยู่บ้านจ้ะวันนี้ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนจากคิดยังไม่ออก เขาเริ่มเลิกงานกันแล้วเนี่ยนะรถเว่นวันเว่นวันเนี่ยหาบ้าน ยังไม่ได้มีกับข้าวเย็นเลยจ้ะก็ไม่รู้จะกินอะไร มาทักทายจะมาหาทุกคนเพราะว่า ไม่ได้มาอัดคลิปนานแล้วแต่ต่อไปนี้เดี๋ยวจะอัดทุกวันแล้วจ้ะ มันไม่มีมันเหนื่อยมันก็เลยไม่มีคอนเทนต์มันก็เลยไม่มีไฟ มันเป็นแบบร่างกายมัน ร่างกายมันไม่ดี อยากแต่นอนอย่างเดียวจ้ะ เอะอะง่วงเอะอะง่วง มันก็เลยนั่นแหละ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยเห็นคลิปแพรเห็นมาคลิปสั่นแพรก็ไม่ค่อยออกกล้องจ้ะก็ให้คุณชายออก เพราะว่าเป็นเหนื่อย ลุกเดินก็ยากลำบากจ้ะ ก็เลยขออยู่เงียบๆก่อนช่วงนี้ก็เลยหายหน้าหายตาใครคิดถึงก็ดูคลิปเก่าไปก่อนจ้ะ คลิปแบบว่า สมัยก่อน <laughs> เดี๋ยวจะพยายามกลับมาลงให้ทุกวันจ้ะ อ๋อหมา นี่ปลูกลำไย
นี่ปุ๋ยอะไรวะปุ๋ยใบเนาะ
ใบ วันนี้ท้องฟ้าสวยๆไม่รู้ฝนจะตกไหม เมื่อวานฝนตกแรงจ้ะ โคราชฝนตกเดี๋ยวนี้น้ำท่วมเนาะขอนแก่นก็ท่วม เคยเห็นน้ำน้ำท่วมหลายจังหวัดเลย ดูแลสุขภาพกันเด้อทุกคน ทีวีพัดลมก็เอาขึ้นน้ำขึ้นขึ้นจากที่ขึ้นที่สูงด้วยจ้ะ ฝนตกทุกวันดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก แพรวาจ้ะ เดี๋ยวแพรจะมาทำคลิปไอ้นั่นมี เอฟ ซี บอกให้ไปทำ เอ่อ เรื่องหาผัวฝรั่งออนไลน์เนาะเดี๋ยวแพรจะมาทำให้ดู เดี๋ยวแพรจะเดี๋ยวแพรจะมาวิเคราะห์ให้ฟังเพราะว่า
จะเป็นพี่โบ
ฮะ
จะเป็นพี่เล็กเหรอ
ไม่ใช่ เอฟ ซี อยากให้พูดถึงเรื่องนี้หน่อยว่า ความจริง ความจริงที่น่าจะเป็นไปได้ว่าเขาหลอกจริงไหมหรือว่า อะไรเงี้ย เดี๋ยวแพรจะมานั่งวิเคราะห์ให้ฟังคลิปหลังไม่ไรมาไลฟ์สดเลยก็ได้
ถามปรมาจารย์
อืมเดี๋ยวในฐานะที่ในแทนเนี่ยที่แพรวาเป็น เป็นโค้ช ให้ความรู้สาวๆที่ไปอยู่ต่างประเทศเนาะเมื่อก่อนใคร
ที่รัก เขารู้แล้วจะเป็น
ไหน
ไปตรงที่เราซื้อปลาเมื่อวาน
ปลา
ไปตรงที่เราซื้อปลาเมื่อวานน้ำมันไหล มีคนตกปลาด้วยไปตกปลาเนี่ยใครมีเบ็ดวะ
ไม่รู้แล้ว
เมื่อวานเห็นเขาจอดตกเบ็ด
เหรอ ไป
ตกไป
นั่นแหละเดี๋ยวเพชรจะพูดคลิปหลัง เพราะว่า เอฟ ซี บอกเพชรว่าพี่เออเพชรว่าพูดเรื่องนี้หน่อยลองวิเคราะห์ซิว่าทั้งสองฝ่ายเพชรดูคลิปในโหนกระแสทั้งสองคลิปเนาะ มันโกมันมีเหตุผลทั้งสองฝ่ายแต่ก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าไปคิดยังไงเรื่องนี้เนาะ
สรุปว่า
อะไรนะ
มีใครรู้ไหม
รู้ป่ะ อ่า นั่นแหละ เดี๋ยว ค่อยมามาฟังคลิปหนาเป็นแบบล้วนๆเลยเรื่องนี้ล้วนๆนะนี่ก็มามาดูมันชายปลูกต้นไม้จ้ะ <coughs> แล้วจะไปเขื่อนแหละ ไปแล้วจากเจอคลิปหนามาเจอกัน
ว้ายตะขาบแม่งเกือบดับแนวแล้วกู
อู้ ตัวใหญ่ไหมนะ เกือบได้กับลูกกูกำพร้าเนาะ แม่
แหมมือจกตั้งหมดใจหมดแล้วเนี่ย
โอเค โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ